หลายคนอาจไม่รู้ที่จริงแล้ว แนน ลูกยางสาวไทยไม่ได้ชื่อ ทัดดาว มาตั้งแต่เกิด เชื่อเหลือเกินว่าหากเอ่ยชื่อของทัดดาวนึกแจ้งแฟนกีฬาบ้านเราจะต้องรู้จักว่าเธอนั้นคือนักวอลเลย์สาวทีมชาติไทยที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าชื่อ ทัดดาว นั้นไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงของเธอเพราะก่อนหน้าเธอใช้ชื่อว่า คณิษฐา ที่พ่อแม่ตั้งให้มาตั้งแต่เกิดตามบัตรประชาชนมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ความบังเอิญได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งเจ้าตัวเดินทางไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งพอไปถึงสนามแข่งขันกลับไร้ชื่อของเธอที่ส่งให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันแต่กลับมีชื่อของทัดดาวนึกแจ้งซึ่งเกิดจากความผิดพลาดที่สลับชื่อกับรุ่นน้องในทีมที่ชื่อดังกล่าวหลังพยายามอธิบายกับฝ่ายจัดการแข่งขันอยู่นานแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะชื่อไม่ตรงกับบัตรประชาชนทำให้สุดท้ายเธอที่อยากลงแข่งขันในรายการนี้มากตัดสินใจยอมเปลี่ยนชื่อตัวเองจากคณิษฐามาเป็นทัดดาวก่อนที่ชื่อดังกล่าวจะสร้างความมั่นใจให้กับเธอและทำให้ฟอร์มปังจนได้รับโอกาสเรียกตัวรับใช้ชาติจากนั้นเป็นต้นมาเธอก็ตัดสินใจใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบันสำหรับทัดดาวนึกแจ้งถือเป็นหนึ่งนักวอลเลย์บอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งโดยเคยเดินทางไปเล่นในลีกญี่ปุ่นกับสามสโมสรทั้ง เจ ที มาเวลัส ฮิตหาชิอาเตโมริวาเล่และ พี เอฟ ยู Blue Cat ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายทั้งระดับสโมสรและทีมชาติไทย